สบายดีทานผู้ชมสบายดีย้ำเศร้าๆพบพ่อกันอีกคือเกา่าทางชอ่อง t n J Channel เดอพี่น้องเด้อว้อนี้อากาศดีเห็นแดดแล้วพี่น้องได้เกี่ยวเข่าแล้วลุกแต่เช้าแต่เซียวหนึ่งเข้าหนึ่งนำ้ำออกกำลังกายพี่น้อง เบืงหัวบืองสวนเนาะคือเกาเน,น,น,นาะคี่น้ังมาเบืงมันตันว่าพักเฮามันจอะออกงาวไปเลยดอกอันสันก็ไล่ยหลยไปด้ลยผักกาดของเฮางามเลยด้อน้องเอ้ยส่วนของเฮาก็ลงอะไ้ลงพักแล้วอันนี้มัน ปลูกพักโบ้งนั้นนี่นั่นเป็นหอมป้อมพี่น้อยนี่หอมบวัวออกแล้วพี่น้องออกแล้วค่ะผสมอ,อกยาวแล้วจนเ่าก,ก็ไเลยจิบกันพี่น้องช่องห้องก็บมีสาระอย่างเดิมจะพักเบื่อก็ได้พี่น้องเด้อไก่เหยียบพักได้พี่น้อง คนบดีตกตอนเช้าไหมตกแต่เมื่อคืนนี่มือวนนี้พอเห็นแดดถูกเสงพืดพายุเลยหน่อยหลายๆคนก็ถามมามาเห็ดบดได้ปะสาวคือเวลาคือว่าหุ่นดีลงคือหุ่นดีลงหรือหุ่นดีขึ้นวะคือว่าจอยลงใช่อะงานเบิ่งเนอร์มาติดตามมาเป็นยังคนจังจอย าหารพวกคู่กับการออกล็กายแตมมือแติมมือก็เห็ุไรใช่ะแ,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 แกงแก,ก,กงนเกแยกเขแยกกินามกระโดดตบนปิบหาบาทหือตบจนแปบาทมุนมันนวมันว่าออกในแพ้กัน เพราะว่ากระโดดตบเพ้นตบเพ้นเต็บ ออกกําลังกายเ้าแรงหาานาทีหาานาทีาทกับพอ่อออกแรงมั้ยแต่ว่าให้ออกสม่ำเสมอทุกทุกมือ้อควบคู่กับการคุ้มอาหารไอเอฟ เฮ็ดยอหมูไอเอฟขึ้เมื่อนี่แมนเราเห็นกินบัดเวลาไอเอฟคือการเว้นการกินอาหารว่าไปบ้านเฮากับอตแทนแต่ไ่นองเลยแต่ว่าพยายามกินโปรตีนโปรตีนแค่จะกินจากชีนเป็ดช้นไก่กับมันม่มีอาศัยต้มไข่กิน แหล่งโปรตีนที่มีราคาถืกก็คือไข่แล้วเอามาต้มกินเมื่อยท่าน้ออกกำลังกายก็แล้วนิดออกกำลังกายนักแล้วก็เมื่อยเจ็บกล้ามมันจะคอยเพิ่มขึ้นน้ำหนักบลในการออกกำลังกายแต่บิ๊กกะซีซีมาซิโคซีได้ซีติดกันเยอะ เต้นแบบนี้นะี่เน,นาะไปล้างหน้าก่อนไปการนะขอบคุณขอบคุณละที่ทุกคนรับชมไอยาคุเคล็ดลับในการเกิดน,น้ำหนักควบคุมอาหารคอมเมนต์เข้ามาได้ใต้คลิปทุกท่านเลย <laughs> ไดิ